น้ำแข็งทั่วโลกนี่ก็ละลาย ปี73นี่ท่วมอีหลีล่ะหนีจากกรุงเทพเด้อคันน้ำบ่ท่วมข้อ30 ตุลา 73มาซื้อปีนึง ที่หยังก็ M16 ปีนครราชซื้อมาโลด ซ่องปาก โอ้มันมาหลายปากซองกัน ปากซองหนึ่งว่า อยู่ทั้งเล่ากับปากซอง เลาะบ้านผู้เขาท่องแล้วก็ซ่องปากโอ้ยจักมาหลายหมอ อากันมีเงินกับมาซื้อทั้งโคราชเด้อ ด้านน้ำท่วม อายุวันโน สุโข พระล่าง ฟูโซวันวันนี้เนี่ย อันจีนผัดพะวอมา แปลว่าขอให้พวกท่าน อยู่ดีสบายอายุยืน เป็นหมื่นหมื่นปีเด้อ เสียเสียเสีย